All right, I'm ready.
โอเคครับ พอสายใหม่มามันทำให้ผมกระปี้กระเป๋าตั้งแต่สองเกมสามเกมนี้แล้วมันทำให้ผมกระปี้กระเป๋ามากเลย แบบผมชอบมากเลยครับ มันทำให้ผมกระปี้กระเป๋าแล้วแบบมันทำให้ผมแบบ รู้สึกแบบ
Not even close.
อยากเล่นเกมนี้ต่อ มันรู้สึกดีครับแต่ เฮ้ยท่าอะไรอะอยากรู้อะบอกหน่อยได้ไหม
Not yet. Let's go! Huh?
ชีพเร็วเอ้ย
It's not over yet.
เฮ้ย พูดถึงมันทำให้ผมกระปี้กระเป๋ามากเลยครับ แต่ประเด็นอ่ะ ทวนสองมือ เฮ้ยเนี่ยเขาทำไงอะบอกหน่อย เป็น skill เหรอ ถ้าผมไม่กดตายอย่างนี้
You just wait and
ไง โอ้โหย โอ้ย ไอคนนี้ก็เก่งเหมือนเดิม
Now! Break! Huh? Again!
เอ้ยอีกแล้วเออไม่เคยทันเลย ขอลอกกดกด เฮ้ยเนี่ยเขาทำไงอะ เฮ้ยเนี่ยเก่งมากเลยเนี่ยเขาทำไงอะ combo ไหนอะ combo ใหม่เหรอ combo ใหม่เหรอ combo นินจาสายใหม่เหรอ เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
It's not over yet.
เฮ้ย combo สายใหม่เหรอ ไม่น่าใช่นะ เฮ้ย ทำไมเสียงเหมือนนีฮอนจังวะ เฮ้ย เฮ้ย กดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
It's not bad.
เฮ้ย โอ้ โอเค เก่งเกินไปแล้วคนคนนี้ จะก็รับไม่ได้ไม่อยากดูแล้วเอาละครับถ้าใช่กดไลค์กดแชร์แม่งไวชิบหายเลย อย่าลืมกด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าถ้าอยากหนึ่งหนึ่งก็เชิญ ท้าได้เสมอ แต่เก่งอย่างนี้ก็ไม่ไหว บ๊ายบาย